สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู C70 นะครับผม ที่ทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ รถนี้ก็เป็นรถผมเองนะครับ เป็นรถคันแรกๆเลยนะครับผม ประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับผมที่ผมซื้อมาพ่อผมซื้อให้นะครับคันนี้เป็นมรดกพ่อ สมัยก่อนฮิตมากนะครับผม วิ่งทงวิ่งทิปนะครับผม ล้อเจแปน เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ นี่ครับ คาบูเดิมเครื่องเดิม ตัวนี้จะเป็นเครื่องคัสตอมนะครับผม เครื่อง3เกียร์นะครับผมสตาร์ทมือนะครับผม นี่นะครับ ได้สตาร์ท เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว รอบหน้ามารีวิวรถ ผมให้ดูใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ